นี่เสียงน้ำไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำใสว่ะ น้ำเยอะด้วย อยากให้มาชมเพราะว่าสวยมาก คือน้ำมันใสแบบแอลกอฮอล์อะ <laughs>
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ถูไถ ไบเว็บนะครับผม <laughs> วันนี้เราจะพาทุกท่านครับ ไปสู่วังเวียงประเทศไทย นั่นก็คือที่น้ำตกวังก้านเหลืองลพบุรีนั่นเองนะครับ ทริปนี้ก็เป็นเรียกว่าทริปด่วนนะครับ อีกทริปหนึ่ง วันนี้จะมีน้องไปด้วยคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปรับน้องที่มอกรุงเทพเช่นเคย วันนี้เราติดสามกล่องเลยนะวันนี้ เนี่ย เนี่ย <laughs> อยากไปลองดูว่ามันจะถ่วงหรือว่าต้านลมขนาดไหนนะครับ แต่จากที่ลองขับมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย สบาย มุดไม่ยากนะครับ ตอนนี้เลขไมล์เลขไมล์เริ่ม สี่สี่เก้าหกเก้า นะครับ แต่ดูวันว่าจะจบที่เท่าไหร่ น้ำมันก็เต็มถังอยู่ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางกัน
ตอนนี้เราออกจากบ้านประมาณตีห้านะครับ คือเรานัดน้องไว้ประมาณหกโมงที่มอกรุงเทพ เดี๋ยวเราวิ่งจากเส้นหทัยราษฎร์นะครับ สู่ถนนสายไหม ถ้าจากทางมีนบุรีนะครับ วิ่งผ่านสายไหมหทัยราษฎร์เนี่ย มันจะโผล่หลังดอนเมืองเลยครับ ซึ่งแบบทางหลักค่อนข้างเร็วเหมือนกัน นี่ครับ ตอนนี้อยู่บนถนนสายไหมนะฮะ นี่เป็นถนนหลังสนามบินดอนเมืองเลยฮะ อ้าวไฟเขียว ไฟแดงพอดี โอเค เดี๋ยวจอดมา
ในตอนนี้เราไปอยู่ที่ปั๊มบางจากแล้วนะครับ มารับน้อง น้องกันใช่ไหม โอเค นี้เรามีน้องไปด้วยคันนึง เอ ดี วี นะจ๊ะ วันนี้เราจะใช้งบเพียง สามร้อย บาทนะครับ ในการไปเที่ยววังเวียง <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้สักบาทนะครับ เดี๋ยวคงไปเติมน้ำมันที่สระบุรีเลย โอเค พร้อมละ ตอนนี้รถไม่มีปัญหานะฮะ
บรรยากาศตอนเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นก็สวยอีกแบบนึงนะครับ ฟ้าแบบเหลืองๆอะไรอย่างงี้ ได้บรรยากาศดีครับ เช้านี้มีหมอกอ่อนๆนะครับ ฝุ่นหนาๆ <laughs> แล้วก็เข้าใกล้จังหวัดสระบุรีแล้วนะ
เดี๋ยวเราซื้อไก่ย่างกันแป๊บหนึ่งนะครับ ที่เลยร้านมา <laughs> กินปะ กินปะ ก็ข้าวมื้อแรกสามสิบห้าบาทซื้อไก่สามไม้แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งสามสิบห้าบาทเนาะร้านนี้เคยมาซื้อตอนที่เรามาน้ำตกสามหลันที่ไม่มีน้ำตกอะ <laughs> ฮะ อ๋อเอาก่อนนะ ซื้อซื้อมาเหรอ อ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเดี๋ยวไปพักตรงสระบุรี
ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลขหนึ่ง แยกข้างหน้าเดี๋ยวเราจะตัดออกไป บนถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ตรงนั้นมันจะมีน่าจะปั๊มเชล เดี๋ยวเราจะแวะตรงนั้นนะครับ
เอา อีสิบครับเต็มถัง ครับ ถังแรกก็ตีไว้เจ็ดสิบมาแหละสามลิตร เดี๋ยวเราจอดทานข้าวแป๊บนึงครับ เดินทางกันต่อไปครับ
โอเคหลังจากเลี้ยวขวามา ไม่แน่ใจว่าแยกลำนาลายหรือเปล่านะครับ ตอนนี้อยู่บนถนน สองศูนย์ห้า ในแมปมันบอกให้ไปต่อ สองสองห้าหก แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปทางน้ำตกวังก้านเหลือง แต่ตรงนี้ก็ใกล้แล้วครับ ไม่ไกลมาก เดี๋ยวเราดูต่อไปนะฮะว่าจะสวยแค่ไหน
ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าเป็นยังไง อืม ครับ มีปะ ไหน อ๋อนี่เหรอ
แหม นี่มาถึงเรียบร้อย ร้อยกว่าโลเนาะประมาณร้อยห้าสิบโลจากมอกรุงเทพคือจะบอกว่ากล่องค้างโคตรมีประโยชน์เลย ฝั่งนี้ก็เก็บพวกเสื้อกันฝนพวกเครื่องมืออะไรพวกนี้อันนี้ก็เสื้อผ้าอะไรพวกนี้อันนี้ไว้เก็บหมวก สบาย ไปเดี๋ยวเราเดินดูข้างล่างเดี๋ยว ปะนี่เสียงน้ำไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำใสว่ะน้ำเยอะด้วย รอบนี้เรา survey ให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำข้างล่าง รู้สึกว่าน้ำน่าจะเย็นนะเพราะตรงนี้อากาศเย็นมาก นั่นไงนั่นไงเห็นไหม นั่นไงฟ้ามรกตด้วยนะ นู่นนะคือจะบอกว่าวันนี้เรา เหมาน้ำตกนะครับไม่มีคนเล่นนะ <laughs> คือเสียงน้ำแบบ ไหลดังมากๆเลยครับท่านผู้ชมคือเป็นน้ำตกที่ค่อนข้างกว้างนะกว้างอยู่กว้างอยู่อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะฮะไม่มีอะไรละมาเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกัน นี่ทางลงทางลงโอ้โหตรงไหนว่าเขากางเต็นท์กันอะเห็นมันมีคนลงว่ากางเต็นท์อยู่นะลงกางเต็นท์แบบ ข้างน้ำตกเลยอะ ใช่ใช่ที่นี่แหละ เฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ โอ้ไปนู่นเลย เฮ้ยน้ำไม่เย็นมาก น้ำไม่เย็นมากพอรับได้เล่นได้เล่นได้น้ำเยอะมากครับท่านผู้ชม อันนี้คือวันที่วันนี้วันที่สิบสองนะครับมีนกด้วยอยากขึ้นไปดูข้างบนอ่ะ สวัสดีชาวลพบุรีนะครับช่วงนี้เรามาลพบุรีบ่อยมากเลย <laughs> ว่าไงน้อง นี่ได้ลูกสมุนมาละ โอ้ เฮ้ยใช้ได้ว่ะแนะนำถ้าจะเล่นเล่นข้างล่างดีกว่าตรงนี้มันเหมือนกับเป็นเป็นบ่อแช่ เห็นไหมไม่รู้ว่าน้ำลึกป่ะนะตรงนี้ก็โอเค ไปใช้ได้ว่ะใช้ได้ น้ำไม่เย็นเล่นได้แน่นอน คือถ้าเป็นเอราวัณอ่ะมันจะแบบสะดุ้งอ่ะ <laughs> สุดยอดไม่คิดว่าลพบุรีจะมีอะไรอย่างงี้นะเนี่ยเฟี้ยวเลยอ่ะ สวยสวยสวยโอ้ยข้าศึกบุกอีกแล้ว อันนี้ผมจะถ่ายพยายามให้รอบที่สุดนะว่าบรรยากาศน้ำตกก้านเหลืองเป็นอย่างไร วังก้านเหลืองเออ ก็ข้างบนก็มีประมาณนี้นะครับ แถวนี้เหมาะสำหรับมานั่งพักผ่อนนะแบบเอาเสื่อเช่าเสื่อเขามานั่งนะครับ ถือว่าโอเคเลย บรรยากาศดีโอ้โห สวยงาม อันตรายห้ามลงเล่นน้ำตรงนั้น ตรงนั้นน้ำลึกเขาบอก คือแบบน้ำใสมากเลยนะ ไม่มีตะกอนเลยนะดูดิ ไงเป็นไงโคตรใสเลยอะ น้ำเขียวมรกตเลยนะเนี่ย โห สวยครับสวย คือหินขาวๆมากเลยอะ เราได้จุดประจำการแล้วครับ ตรงนี้เลย ตรงทางลงพอดี ไม่มีคนดูแดดครับ ส่องประกายพื้น <laughs> ไปเดี๋ยวเราลงเล่นน้ำดีกว่า แสดงว่าตรงนี้น้ำลึกแน่
ตรงนี้ก็ลึกนะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณตาน้ำเป็นต้นน้ำดิไม่ใช่ตาน้ำต้นตาน้ำไปทางไหนไม่รู้ แต่ตรงนี้เขาห้ามเล่นน้ำนะมันอันตรายแต่น้ำก็ใสมากครับท่านผู้ชมดูดิ ไหลลงไปทางนู้น น้ำใสมากแบบใสเลยอะแต่ตรงนี้ไม่มีคนเล่นนะเขาให้เล่นที่น้ำตกโอเคจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปบ่อน้ำเดือดอีกรอบหนึ่งถ้าใครจำได้นะครับที่เรามา อี พี เท่าไหร่วะจำไม่ได้ที่เรามาลพบุรีรอบแรกเลย นั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะไปดูบ่อน้ำเดือดอีกรอบหนึ่ง ว่าน้ำยังเยอะเหมือนเดิมไหมแล้วก็ ใครเข้ากรุงเทพนะครับ ถึงแล้ว เดี๋ยวพาไปดูบ่อน้ำเดือด ไม่รู้มันเดือดอยู่ว่าตอนนี้ ใครยังจำ คลิปที่แล้วได้นะครับที่เดียวกันเลย รู้สึกตรงนี้ทำใหม่อันเนี้ยเป็นเทปูนเรียบร้อยนะฮะ วันนี้ไม่มีคน อ้าวเขาห้ามลงเล่นน้ำแล้วอะ ทำไมอะ แต่ก่อนยังลงได้เลย แต่ตรงนี้น้ำลึกมากเลยนะ มันก็เดือดอยู่ตรงนี้ คือแต่ก่อนครับรอบแรกที่เรามาตรงนี้สามารถเล่นน้ำได้ แต่ว่ารอบนี้เขาติดป้ายละห้ามลงเล่นน้ำอยากให้มาชมเพราะว่าสวยมากคือน้ำมันใสแบบแอลกอฮอล์ <laughs> ฟ้าแบบ ฟ้ามรกตอ่ะ คือตรงนี้เป็น น้ำผุดน้ำมันจะผุดขึ้นมาในบ่อนี้นะแล้วก็เป็นต้นน้ำของน้ำตกสุขสำราญนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้เข้าน้ำตกสุขสำราญนะ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราก็คงเข้ากรุงเทพเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะ ดูในกล้องมันอาจจะ มันก็สวยอีกแบบหนึ่งอะแต่ว่ามาด้วยตาตัวเองสวยที่สุดนะครับ ที่นี่จังหวัดลพบุรีนะครับตรงนี้อยู่ที่อำเภอวังม่วงก่อนจะจบทริปเราก็จะเจิมรถให้น้องนะ <laughs> เอ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูค่าน้ำมันที่กรุงเทพกันว่าจะเท่าไหร่นะครับ ถังนี้เจ็ดสิบบาท สามลิตรพอดี เอ๊ะถังสุดท้าย ห้าสิบบาท สองจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดดีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะ กี่กิโลเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ สรุปค่าใช้จ่ายให้คืองบ สามร้อย ไปกลับได้สบายครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมา ทริปต่อไปไปไหนก็ติดตามกันต่อไปนะครับ บอกเลยว่าเที่ยวทั้งปีครับ <laughs> แล้วเจอกันทริปหน้าครับ